Welcome to Paula style ทำง่ายกินแซ่บ Please subscribe, like, share. Thank you. Paula style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาทานเมนูทานเล่นนะเล่นๆนะคะปลาหมึกย่างนะคะปลาหมึกย่างไม่รู้เขาเรียกปลาหมึกอะไรอันนี้ปลาหมึกกระดองหรือเปล่าไม่มั่นใจนะเพื่อนถ้าใครทราบก็บอกด้วยนะคะเพราะล่าไม่ถนัดชื่อหรอกค่ะถนัดทานนะคะ เพื่อนมาทานด้วยกันกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เพื่อนนะคะเผ็ดไม่มากนะคะ เปรี้ยวหวานนะคะ เพราะอาหารทะเลมันเค็มไม่ต้องเค็มใช่ไหมคะเพื่อนก็มีผักนิดหน่อยไม่เป็นสวนนะคะ จัดเยอะก็ทานไม่หมดนะคะ เพื่อนก็มีแตงนะคะ มีสลัดแล้วก็ผักชีนะคะ ก่อนอื่นพอล่าก็จะมาหั่นนะคะ กินคาเขียงนะคะ วันนี้ก็จะหั่นนะคะพอล่าชอบทานหนวดมันนะคะ หนวดใหญ่ๆตัวเบ้อเร่อเพื่อนนะพออบออกมาก็หดนะหดนิดนึงค่ะ ตัวใหญ่มากตัวนี้กิโลหนึ่งนะคะ เพื่อนนะคะ ไม่แพงค่ะกิโลหนึ่งก็10กว่าเหรียญนะคะ เดี๋ยวพอล่าจะโชว์หนวดมันใหญ่แค่ไหน หนวดปลาหมึกนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ อื่นก็จะทานหนวดก่อนนะคะ ตัวใหญ่กิโลหนึ่งคงทานไม่หมดหรอกเพื่อนนะคะ ถ้าแม่งทิวแพ้อาหารทะเลพักนี้แต่ก็อยากอ่ะเพื่อน ซื้อมาแล้วต้องทานนะคะ <laughs> จิ้มโชว์เลยค่ะ จิ้มโชว์เลยนะคะ มาทานด้วยกันกับเพื่อน วันนี้ก็กินอย่างเดียวนะไม่เมาส์มอยนะคะ ไม่ดราม่านะเพื่อนเมียฝรั่งไม่ดราม่าพอล่าไม่มีดราม่านะคะ <coughs> นี่เขาเรียกว่าหนวดปลาหมึกนะเพื่อนเนาะอร่อยจริง กรุบกรุบอ่ะเพื่อน อร่อย แค่หนวดก็อิ่มเลยเนาะ <laughs> แน่นอะ แน่นนะคะ แน่นนะคะ ว่าไม่เผ็ดนะเนี่ย <laughs> ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยใช่ไหมเพื่อน แรกจะทำน้ำจิ้มถั่ว เอาน้ำจิ้มนี้ดีกว่า คุยน้ำจิ้มใหญ่ๆเลยเพื่อนเลย อร่อยอร่อยน้ำจิ้มสดนะ สดมากเลย อร่อยค่ะ ปลาร้าว่าคำสุดท้ายแล้วเพื่อน เผ็ดอร่อย หมดหนวดหนึ่งกับครึ่งตัวไม่ถึง <laughs> ตัวไม่ครึ่งนะเพื่อน เผ็ดมากเลย มามา ว่าจะสุดท้ายแล้ว <laughs> เหลือนิดนึงเอาหน่อย <laughs> อร่อยอ่ะ ค่ะเพื่อนปลาหมึกย่างพอล่ากินหมดหนวดหนึ่งกับซีกของครึ่งตัวไม่หมดเพื่อนอิ่ม ผลไม้ล้างปากองุ่นแดงอ๋อฮะ อร่อย กรอบสดมากเลย ฤดูนี้เอาองุ่นแดง อร่อย สด หวาน ไร้เมล็ด สุดท้ายไม่หมดเพราะปลาหมึกตัวนี้กิโลกว่านะเพื่อนไม่หมดค่ะ แค่นี้ก็อร่อย ชอบมาก <laughs> แซ่บๆแบบกลางวันเลยนะคะเพื่อนนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะเพื่อนนะเพราะเราลงคลิปทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Thank you for watching.